Happy New Year, let's make it count.
ออกมาดูพลุทุกคน
Leave the past behind.
เห็นไหม นี่ ออกมาเจอพอดีเลย สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน เนี่ยเราจะเดินใจกลางเมืองเลย ว้าว เอามุมนี้แหละน่าจะสวยแล้วนี่เราจะเดินอยู่นี้ แต่นายมันอยู่ตรงนี้ มันเราไม่เห็นน่ะเป็นไง นะ นี่ แต่นายจะอยู่พวกนี้ พอดีลูกชายนอน ในเมืองสว่างสว่าง พอดีลูกชายนอนนะคะเอาลูกชายนอนประมาณ30 นาทีก่อนแต่ผู้มีผู้นี่เนี่ยเขานอนแล้ว รจนาเลยออกมาเดินคนเดียว อ๋อนี่นะ นะคะ เอามุมไหนดี จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว น่าจะอยู่ที่คูบนะเนี่ยตรงเนี้ย ได้ยินแต่เสียงพลุแต่พลุอยู่ไหนไม่รู้อยู่ไกลรจนามาก นะคะกำลังมัน ชวนสามีออกมาสามีไม่มารจนาเดินออกมาคนเดียว นี่นะคะทุกคน นี่ร้านอาหารไทย ที่ในเมืองรจนาอยู่นะคะ เอามาเขาดาวกับพี่เขา โน่นทุกคนเห็นไหม ว้าว ยังหามุมไม่ได้นะยังหามุมไม่ได้เลย ตรงนี้แหละอันนี้ ห้องตัวรจนาอยู่คู่ทางนู้นค่ะ คือในเมืองมันสว่างอะเนาะมันมีไฟมันเยอะมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น รจนามาตรงนี้ อ้าวอยู่ทางนู้นไกลๆนู่น เขาก่อกลุ่มกันจ้ะส่วนฉันเดินคนเดียวจ้ะ นี่คือบรรยากาศเที่ยงคืน1 นาทีนะคะรจนามาในเมืองที่รจนาอยู่ ถือว่าเป็นโอกาสถ่ายคลิปให้ดูเลยแล้วกัน ปกติจะไม่ค่อยถ่ายคลิปนะฝรั่งเขาไม่ค่อยถ่ายคลิปนะทุกคนหรือรจนาไม่เจอฝรั่งที่ถ่ายคลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ตั้งแต่อยู่มาไม่ค่อยมีใครถ่ายคลิปกันนะ นี่บรรยากาศตอน เที่ยงคืน1 นาทีนะคะ มา เงียบมาก ถือว่าเป็น ปีแรกที่ได้ออกมาดูผู้อย่างนี้ว่าได้พาน้องจอนมาด้วย หามุมถ่ายรูปเลยละกันดึกๆ เมืองของรจนาเลยนะ ไหนล่ะ เห็นแล้วนี่ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน น่าจะอยู่ที่คุกจริงๆด้วย เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยว ปีนี้กำลังหามุมอยู่เอ้ยบนหัวรจนานุ่น รจนาเดินมาอีกซอยหนึ่งนะคะ ในเมืองวันนี้มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย เขากำลังจุดพลุกันใหญ่ ในเมืองจะสว่างสว่าง ว้าว เห็นไหมคะ มาชมพลุคนเดียวขาตั้งกล้องก็หายนะวันที่ช่วงที่จะขยันจะเริ่มถ่ายคลิปนี่ หายซะงั้นขาตั้งกล้องรจนา ที่ไปเที่ยวล่ะค่ะทุกคนลืมไม่ไหนก็ไม่รู้ ปกติเราไม่ค่อยได้ถ่ายไงเรามาถ่าย เย้ คือยังมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าในเมืองไฟสว่างมาก เปิดไฟสว่างมาก ที่จริงแสงเหนือเนี่ยก็เห็นอยู่ที่เมืองรจนาอยู่นะแต่มันต้องไปอีกออกไปอีกข้างนอกอีกนิดนึง รจนาเคยวิ่งออกมาดูอยู่เพราะว่าพี่ที่เขาอยู่ห่างจากรจนาประมาณ 5-6 โลเนี่ยแหละเขาเห็นนะแต่เมืองจุดที่รจนาอยู่คือมันบังที่ เพื่อนสามีมาทักทายตกใจหมดนึกว่าใครมาทักทาย จำเราได้เลยอยู่ข้างหลัง เห็นนะ Happy New Year นะคะทุกคน รจนากำลังเดินกลับบ้านเขา คนอื่นเขาก็กลับเหมือนกันแต่ก่อนมีพวกวัยรุ่นนั่งอยู่ตรงนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะเมืองที่รจนาอยู่ เที่ยงคืนแล้ว กลับไปนอน ปกตินอนแล้วนะเนี่ยนอน2 ทุ่ม 3 ทุ่มละ ถ้าวันไหนมีแรงก็จะตื่นมาถ่าย มาตัดต่อคลิป ปี 2567 ก็ ฝากทุกคนเข้ามา ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์รจนาด้วยนะคะ ตั้งใจละ หลังจากที่เสียหลักไปสักพักหนึ่งเพราะว่าด้วยที่แฮกเกอร์ค่ะมันพยายามที่จะติดต่อ มาให้เราโอนเงินให้มันเราก็รู้สึกกลัว มันก็ดังเอา เฟซเพื่อนสามีที่โดนแฮ็กไปนะ ทักมาหาเราอีกเราก็เลยรู้สึกกลัวแล้วเราก็ รู้สึกห่วงเรื่องความปลอดภัยมากกว่าของลูกด้วยของเราด้วยก็เลยหยุดไปแล้วก็จะทำยังไงดีแล้วก็ดูได้หลายเพจที่เขาทำเกี่ยวกับเด็กตอนแรกว่าจะให้ลูกเป็น พระเอกหลัก ก็จะพยายามถอยลงนะคะก็ยังอยู่ที่คลิปอยู่นั่นแหละแต่จะไม่ได้แบบ เช็คอินพิกัดเท่าไหร่นะคะ เอ้าว่าเราจะถ่ายมุมนี้รถมาจอดซะละ ก็เดินกำลังเดินเข้าไป น้องจอนกับพ่ออยู่ในบ้าน ก็จะนางมาคนเดียว ไม่เคยออกมาตอนเที่ยงคืนเลยนะนี่ ฮะไหนออกมาหามุมถ่ายรูปดีกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปไปฝาก นี่อันนี้มาดูสัญลักษณ์ประจำเมืองของเรานะคะ Hey Happy New Year Happy New Year. คนเขายังไม่นอนเลยเรื่องนี้ นี่ถ้าช่วงหน้าร้อนเด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นตรงนี้แหละค่ะ น้องจอนก็จะวิ่งตรงนี้ก็จะมีดอกไม้ประดับตอนนี้หาดอกไม้ไม่เจอละ โดนหิมะกลบหมดเลย เอามุมไหน หามุมก่อน เดินไปไหนก็มีแต่หิมะ หิมะมาหนามากปีนี้ อุ้ย เราต้องไปมุมนู้น ถ่ายไหนๆก็ออกมาแล้วก็มาถ่ายคลิปหน่อยแล้วกัน บรรยากาศก็ดี หามุมถ่ายรูปก่อนมุมนี้น่าจะสวยยังไม่เคยถ่ายรูปมุมนี้ตอนหน้าหนาวเลยเขาจะว่าเราอะไรไหมเนี่ย ตำรวจไม่จับเราหรอกเนาะ มันจะมีมุมให้ถ่าย เดี๋ยวหามุมก่อน เดินหามุมก่อนทุกคน เย็นมากตอนนี้ อากาศหนาวมากนะคะ นี่เป็นโรงแรมแล้วทุกคน คือรจนาอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมเลย อยู่ในเมืองแต่มันอยู่ในเชียงแต่ก็อยู่ในเมือง เป็นโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารใครที่จะมา เที่ยวก็มาได้ นะ เคยมากินทานเคยมาทานข้าวที่นี่ หิมะเขากุยหิมะเป็นอย่างเงี้ย จะถ่ายรูปมาสวยไหมเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนค่ะทุกคน
Happy New Year, let's make it count. Leave the past Leave no doubt. Ooh, yeah. We'll dance and sing. Let the fireworks light up the night. Happy New Year.